อันนี้ครับกราบสวัสดีแม่เอาบางบนเด็กโนสโนเซระบาดพบกับผมเช่นเคยนะกับแม่สล็อตนะครับผมครับขมาชมองนะอ่าวันนี้เราอยู่ทุนแปดสิบสามบาทนะทุกคน รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะรอบนี้หลังจากรอบเมื่อกี้บวกเยอะมาแล้วรอบนี้เลย ดูแฮะเห็นไหม ดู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 มันทำโอ้โห ดูดิมาถึงก็เปิดได้สวยเลยนะหัวม่วงมาเฉียวหัวทองมาอีกคิดดูเอา โอ้โห อ่ะสวยงามต่อกันด้วยวายปังอีกประมาณสิบหกบาทนะทุกคนยังไงต่อผมอืมมาสิโอเคสวยต่อเลย มามาอืมหัวเขียว สิบมาลูกสิบมา เฉียเพิ่มเบ็ดแม่งเลยกว่ามาเออนี่ เจมาดิ มาโอ้เจแม่งเศร้าเฮ้ยเมื่อกี้ ทำมานะเต็มเอ้ย scatter ลองดู scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนะ ดู scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่ามาไหมมาตามคำขอเว้ย ขอขอยังไงได้อย่างนั้น <laughs> ขอยังไงได้อย่างนั้นว่าอย่างนั้นไปนะ มา เดี๋ยวว่าฟรีก็ฟรีจริงๆเถอะเว้ย ไหวปังครับผมหกบาทสี่สิบสตางค์ยังไงต่อโอ้โหสวยว่าเจ็ดบาทมา สิบหกบาทแล้วทุกคน เรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำเว้ยสี่สิบแปดบาทแล้ว ไหลเป็นน้ำว่ะ ไม่ไม่เข้า ไม่ไม่เข้าอีกโอ้ยฟรีก็ฟรีจริงๆว่ะ เศร้าจริงเลยนะ ดูดิฟรีเลยวะ อือหือ นิ่ง มาลองดูวันรวมเก้าสิบบาทมาเราเรามาแก้ตัวดอกหน้ากันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงง่าย เจมาเต็มจอครับผมเจมาผมสิบเลยเมื่อกี้นะเต็มจอไปเลย เอออืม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 หัวเขียวยังไงต่อผมสิบปังเข้าไปผมหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ปังเคโอ้โห วายมาช่วยปังเอาเองยี่สิบสองบาทมาเชื่อมหัวไฟหน่อยลูกอ่ายี่สิบสี่บาท ต่อเลยเชื่อมอีกผมสิบเก้าบาทครับผมโอ้โห ไหลๆดอกนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแต่เยอะกว่าเข้า scatter เมื่อกี้อีก วายนี่เชื่อมมันนี่เห็นไหม อ่าวายไม่เชื่อมอีกอู้วายรัวๆเฮ้ย วายรัวๆว่ะเฮ้ยวายเข้ารัวๆว่ะเฮ้ยวายอีกวายโอ้โห วายอะไรจะขนาดนั้น วายเดือดไปไหมอ่าเพิ่มเบ็ดดีกว่ามา เอมา เออนี่เอมาจริงๆเอมาหลอกแรกไม่มามาดอกสองเลยเชื่อเลย หัวเขียวเอ้ยตามคำขอยี่สิบแปดบาทวายมาเชื่อมหัวทองครับดอกนี้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท <coughs> ว่าจะขอ กระแอมหน่อยนะทุกคนนะขอโทษที อ่าสวย หัวฟ้ามาหัวเขียวไหมไม่มาเว้ยเคโอเค เคสเกรต สิบ มาต่อ ไอ เออหัวเขียวครับผม ไม่มีหมดละนี่ ดูรู้เลยหมุนๆมาอย่างงี้ไม่ได้ทรงแน่นอนผมบอกเลยอ่า โอ้ยหัวทองขาดตัวเดียวเว้ยอยากได้ feel หัวทองแบบว่าเต็มหน้าจอดูว่ามันเป็นไงทุกคนวะ ปังเข้าไปผมสิบสี่บาทวายมันเชื่อมอะไรไหมไม่มีตัวเชื่อมเอ้ย scatter อีกตัวหนึ่ง อีกตัวนึงนั่น โอ้ยไม่ไหลเว้ย ไม่ไหลวะเศร้าใจจริง สิบหล่นมา ไม่หล่น สิบนี่สิบมาอย่างงี้สิบมาตอนนี้ มี เค โอ สวย J มาอีกครับผมหกบาท Y มาเชื่อมเต็มเต็มผมสี่สิบสามบาทโอ้โหหัวเออหัวฟ้านึกว่าจะไม่ได้แล้วคิวเถอะโอ้โหคิวมาเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท Y ไม่เชื่อมโอ้โห Y อะไรรัวๆเลยวะเฮ้ย โอ้ Y แม่งมาโหชิบหายเลยวะ เออ วายมาเดือดวายมาเดือดอารมณ์นี้อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะอันนี้ไม่ได้เข้า scatter ทุกคนนะปั่นโอ้นี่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 ใครว่าไม่เข้านี่ไงห้าตัวเป็นไร scatter ห้าตัวไปเลยนะทุกคนนะ เออ โอ้ยมาเรามาลุ้น scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่า มา มาดี เจโอ้โหสวยต่อเลย ไม่ต่อวะเฮ้ย สวยงามสี่บาทแปดสิบตังค์ไหลมาอีกหัวเขียวผมสี่สามบาทมาอีกไหมไม่มา หัวเขียวมานี่สองร้อยแปดสิบแปดบาท ต่อด้วย K เก้าสิบหกบาทต่อด้วยไม่ A โอ้โห ของจองกันเลยทีเดียวนะคำพงคำพูด ว้า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะทุกคน ตอนนี้มันเริ่มจะนิ่งแล้ว โอ้โหอุ้ยเชี่ยหัวชมพูสองพันสิบหกบาทโอ้โห มันดึงมาตาเนี่ยทุกคนทุนหลักสิบแต่เกือบ โคตรเยอะเลยเนี่ย ดูดิวายมาเดือดเกิน มาหาสุดท้ายละ หนึ่งโอเค บวกมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทนะทุกคนนะ อ่า ไปลองเพิ่มไปที่ยี่สิบดู เอ้ยสิบเอ็ดบาท ไหลมาโอ้โหวายเชื่อมนี้ก็สวยครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท เชื่อมอีกไหมโอ้เจมหล่นมา เออตามคำขอยี่สิบสี่บาทหล่นมาอีกปังเข้าไปผมเจ็ดร้อยยี่สิบบาทหัวฟ้าหล่นมายังไงปังเข้าไปผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทอะไรมาอีกไหม โอ้เย่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะทุกคนนะโอ้โห เอช เค โคตรโหด โคตรโหดเลยพอนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องกาแมสล็อตด้วยเด้ออ่ะแล้วนี้เราบวกมาครึ่งหมื่นแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับจุ๊บๆ